สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ วันนี้ก็จะออกมาแชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับ อ่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ ของ คนที่เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ที่กำลังประสบปัญหานะครับ ไก่ไม่กินอาหารนะครับ หรือว่ากินแต่กินได้น้อยนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็มีวิธีแก้นะครับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า วิธีแก้ของผม นะครับทำยังไงนะครับ รับรองนะครับ ไก่กินดีแน่นอนครับ ผมตามไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีแก้นะครับ ก็มาดูกันเลยครับ มี ขั้นตอนง่ายๆนะครับ นี่ครับสำหรับผมนะครับ ใช้ฟาร์มาวิทนะครับ ผสมกับ น้ำนะครับ น้ำเปล่า วิธีการก็คือ ผสมฟาร์มาวิทเข้าไปใส่น้ำเปล่าเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นแล้วก็ ขออนุญาตใช้เป็นมือนะครับ พอดีไม่ได้เตรียม ภาชนะที่สำหรับจะมาคนน้ำนะครับ เนี่ยครับ จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ไก่เขาจะกินดีอย่างที่ผมบอกไว้นะ ไว้หรือเปล่านะครับ ไปดูเลยนะครับ ผมนี่ก็คือก่อนที่เราจะนำน้ำไปใส่อาหารนะครับ ไก่เขาไม่ค่อยกินอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่รางเลยนะครับ ว่า อาหารเป็นยังไงนะครับ อืม ตอนนี้อาหารยังเหลือเต็มรางเลยนะครับ ไม่ค่อยสนใจมากินเลยนะครับ ครับ สำหรับหลังจากที่เรานะครับนำน้ำที่เราผสมฟาร์มาวิทนะครับ ไปเทใส่รางอาหารนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าไก่เขาสนใจแล้วก็ หันมากินอาหารได้ดีกว่าเดิมนะครับดูจากข้างหลังได้เลยนะครับ จากจากที่เขาไม่สนใจที่จะกินอาหารนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้ามากินอาหารแล้วนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับ ที่ประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็ ลองเอาไปทดลองทำได้นะครับ ครับผมสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่ ดูแล้วชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ